มื้อนี้มาอยู่ในป่าพี่น้อง สิพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ ไปเบิ่งกันเลยนี่หอยอ่อนตอนแอนแตนอยู่พี่น้องนี่บ้านมื้อเจ้าเอิ้นอีหยังนี่เดี๋ยวเห็นมาไหนบักหลายเด้คุณน่ะเดี๋ยวทำการเก็บกันได้จ้ะนี่ลูกหอยอ่อนตอนแอนแตนเกิดแบบธรรมชาติโอเค เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยต้องเก็บอะไร บายแม่งกวากอีก โอ้ <laughs> กลิ่นตลบอบอวนมากอันนี้แห้งมันเลยเอาอย่างโอ้โหของกิน ของป่า ตามฤดูกาลอันนี้อีกฝั่งหนึ่งจ้าทุกคน โอ้คุณน่ะหอยออนตอนแอนแตนยงเด้อบ้านมื่อเจ้าเอิญมันเอียงนี่อ๋ออยู่นี่แห้งไรคุณน่ะ อันนี้แค่ลูกมันนะนี่นะแล้วเงามันอยู่ใส่ปะเนี่ยเงามันอยู่ใส่อยู่หันเป็นบ่ครับเดี๋ยวเห็นบ่บ่เอาหยังมาขุด ตอนนี้สิมาเอาแต่ลูก ลูกมันกันนี่หล่นลงมาหล่นลงมาอย่างตีมาเกิดอีกเด้พี่น้องอันนี้มันไงเก็บมันก่อนพี่น้องนี่คุณนะเอาไปฝากคุณยายดีกว่า เก็บไปฝากคุณยายดีกว่าทางนี้บักไหลเห็นบ่แม่นเบิดเด้ดำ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 นี่ใช่หมดเลยอันนี้ อันนี้เท่าแล้ว <laughs> มึงดูหอยเต็มเลย ถึงฤดูการเก็บมันแล้ว เก็บมันไปกินกันดีกว่า เอาไปนึ่งเอาไปต้ม เอาไปทำของหวานทุกคนแซ่บเหมือนกัน อันนี้เขาเรียกว่า ลูกของลูกมัน ลูกมันเล็บช้างเด้อลูกมันเล็บช้าง ถ้าเฮาขุดอยู่ในดินมันสิเป็นแบบหัวใหญ่ๆแบบใหญ่เลยพี่น้องแบบใหญ่ค่ะ คืออัน คือตีนของช้างเลยถูกไหมเหมือนเท้าช้างเลยโอ้หลายค่ะลึกเงียแล้ว <laughs> ปีนี้เป็นหลายแฮงทุกคน ฝนดี